ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านมา ช่วงนี้ก็มาเจอกับช่องคนเดินป่าหาเลี้ยงชีวิตอีกแล้วครับท่าน ครับ วันนี้เราก็ มาเข้าป่า กันเช่นเคย หาแนวกินครับ แต่วันนี้เรายังไม่ได้นั่น จะมาหาวิธี เอาเหยื่อมาล่อไว้ก่อน เอามาเอามันสำปะหลังมาอ่อยไว้ก่อน นี้จะจะหาอ่อยจะพวกหนูหวายครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ไปครับไปดูกันครับ ฟ้ามืดไปหน่อยนะครับ เข้าป่ามันจะไม่มีแสงแล้ว หน้าดำๆไปเนี่ยครับ นี่ครับ หาอ่อยหนูหวาย ครับ ก็ได้ทำเลแล้วนะครับนี่ ตรงนี้ แล้วเราผูกไม่สูงแล้วครับ อ่อยหนูหวาย ที่พวกหนู นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวขอ ตั้งก่อน เอาที่ผูกเหยื่อก่อนครับ นี่ ครับสองหัวเลย ครับ เสร็จแล้ว ครับนี่ครับ นี่เราเอาเหยื่อ มันสำปะหลังเนี่ยมาอ่อยไว้ก่อน เดี๋ยว อีกสองวันสามวันมาดูว่ามีรอยกินไหมถ้ามีรอยกินเราจะมาใส่บ่วง ใส่บ่วงตรงนี้ครับใส่สองข้าง สองบ่วง สิ่งนี้ก็อีกสองบ่วงครับ ดูว่าเดี๋ยวมาอ่อยเหยื่อ หนูหวายกัน ว่าจะมีตัวบ้างไหม จะมีอะไรกินบ้างไหมเนี่ยมันมันอยู่ในเซิงแบบนี้หน้ามีตัวครับ เพราะช่วงหน้าฝนอย่างนี้ไม่รู้มันอยู่ ไหนมันทิ้งข้างล่างไปหมดเลย นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวไป วางจุดต่อไปครับ ไปครับ ป่ารกมากเลยครับ มีกอตรงด้วย ดูหน่อไหนหน่อนี้ก็สูงมาแล้วบินไปแล้ว มีแต่หน่อเล็กครับ หน่อใหญ่พอใช้ได้ นี่ครับ หน่อนู้นพอใช้ได้ มีหน่อทางนี้ไหม นี่หน่อเล็กหน่อนี้ก็ใช้ได้ครับ ตรงหน่อนี้ โอเคครับยักไว้ก่อนอีกสองสามวันแล้วไม่เอาดีกว่า ไปครับ นี่ครับ เรามาเจอเซิงนี้ฮะเดี๋ยวลอง เอามันแหย่ไว้ในเซิงหน่อย เนี่ยครับ จะมีตัวหรือเปล่า น่าจะมีตัวอุ้ย นี่ครับ น่าจะมีตัว ไปดูก่อนจะมีตัวอะไรมากินมั่ง นี่ครับตรงนี้วางได้ครับเดี๋ยวเอามันวางก่อน นี่ครับมันสำปะหลัง เอาเหยื่อครับ นี่ครับ มาอ่อยไว้นี่อีกจุดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณสักสามวัน มาดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้างไหม อันนี้ผมเอามาล่อมาอ่อยหนูหวายนะครับ เนี่ยตามเซิงตามอะไรแบบนี้ครับ มันน่าจะมีตัวอยู่ ยุงกัด เดี๋ยวคอยดูกันครับว่าจะมีตัวกินไหม ถ้ามีตัว เดี๋ยวจะได้ทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ มาดูวิธีการวางเหยื่ออ่อยเหยื่อเกี่ยวกับหนู ครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ